ดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้ผมปอนนะพี่เนาะก็พามาดู ALMERA EL นะครับเหมือนเดิมนะครับแต่คันนี้นะครับเรามีการใส่จอนะครับแล้วก็ใส่สเกิร์ตของ Maximus ครับผมแล้วก็มีใส่ตัวล้อแม็กรมดำด้วยเดี๋ยวพาไปดูรอบรถนะครับว่ามันสวยประมาณไหนนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวอธิบายเรื่องสเปคคร่าวๆของรุ่น EL ที่มีเพิ่มขึ้นมานะครับหลักๆก็จะมีตัวพวกระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัตินะครับเตือนการชนต่างๆนะครับแล้วก็จะมีตัวล็อกความเร็วอัตโนมัตินะครับซึ่ง Almera ใช้งานได้ดีมากนะครับแล้วก็มีพวกแอร์อัตโนมัติอะไรพวกนี้นะครับแต่ว่าจอก็ไม่ได้มีมาจากโรงงานนะครับก็เราจะใส่เป็นจอเก้านิ้วพร้อมกล้องหลังให้ลูกค้าไปด้วยนะครับแล้วก็มีใส่แม็กปัดเงาอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวไปไล่สเปคดูอีกทีนะครับว่า สวยประมาณไหนครับผมส่วนเครื่องยนต์เครื่องยนต์ตัวนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดศูนย์ เทอร์โบนะครับหนึ่งร้อยแรงม้าครับผมซึ่งอัตราเร่งแรงอยู่แล้วแล้วก็ประหยัดมากๆด้วยนะครับผมไปส่งรถให้ลูกค้าทั่วประเทศนะครับเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดนะครับผมก็ ประหยัดน้ำมันยี่สิบโลลิตรได้แน่นอนครับผมแต่ว่าถ้าเป็นแม็กขอบสิบเจ็ดนะครับก็จะอยู่ประมาณสิบแปดโลลิตรนะครับถ้าเป็นแม็กขอบสิบห้านะครับแม็กเดิมพวกนี้ก็อยู่ประมาณยี่สิบโลลิตรได้แน่นอนครับผม อันนี้รถของเราก็แต่งเสร็จเรียบร้อยครับผมเดี๋ยวพาไปดูตัวด้านหน้านะครับ ตัวนี้นะครับด้านหน้าตรงนี้ก็จะเป็นไฟหลอดสีส้มนะครับปกติทั่วไปนะครับแต่ว่าตัว ไฟตัดหมอกก็จะไม่มีมานะครับ แต่ว่าถ้าลูกค้าอยากใส่เพิ่มเติมก็ใส่ได้ครับผม ก็อยู่ประมาณ สองพันแปดร้อย ครับถ้าเป็นไฟตัดหมอกครับผม นี่ครับอเมร่านะครับใส่สเกิร์ตชุดหนึ่งนะครับเปลี่ยนแม็กนิดหน่อยนะครับสวยเลยครับผมตัวใหม่สองพันยี่สิบสามครับเป็นโลโก้ใหม่ด้วยนะพี่ ตรงนี้นะครับพี่เห็นอะไรไหมครับตรงนี้เป็นระบบล็อกความเร็วอัตโนมัตินะครับต้องใช้ตัวนี้นะครับในการช่วยล็อกความเร็วอัตโนมัติครับผมนี่ครับมีมาให้ด้วยนะครับ อี แอล ครับ ไฟเลี้ยวนะครับก็เป็น แอล อี ดี บนกระจกนะครับเวลาเราล็อกรถเนี่ย กระจกก็จะพับให้อัตโนมัติด้วยครับผม ส่วนล้อแม็กนะครับล้อแม็กคืออันเนี้ย เราจะมีแถมเป็นแม็กรมดำหรือแม็กปัดเงาพวกเนี้ยพี่ ก็สามารถเลือกได้ครับก็คือเราแม็กเดิมไปทำสีนะครับ ทำเป็นรมดำหรือปัดเงานะครับก็ชอบแบบไหนก็บอกได้ครับผม เดิมๆมันเป็นสีบรอนซ์เงินไม่ค่อยสวย ส่วนพวกนี้นะครับก็จะเป็นพวกแม็กสิบเจ็ดเลนโซ่ครับผมที่เราใส่โชว์ให้ลูกค้าดูนะครับ สีแดงคันนี้ก็รุ่น อี แอล นะครับใส่แม็กสิบเจ็ดเลนโซ่ครับผมอันนี้เพิ่มเงิน หนึ่งหมื่นสองพัน ครับผมแม็กสิบเจ็ดเลนโซ่นะครับ ประมาณนี้ครับ อันนี้เป็นด้านท้ายของสเกิร์ตแม็กซิมัสนะครับผมก็จะเป็นสี่ท่อแบบนี้เลยนะครับส่วนไฟท้ายนะครับของ Almera นะครับเป็นเส้น แอล อี ดี เลยนะครับแล้วก็จะมีตัว โลโก้ใหม่ด้วยนะครับ แล้วก็สปอยเลอร์นะครับนี่ครับสปอยเลอร์ก็จะมี อยู่ในชุดของสเกิร์ตนะครับก็คือพี่เลือกสเกิร์ตแบบไหนก็จะได้สปอยเลอร์ตามชุดของเขาเลยนะครับ อันนี้เป็นที่เก็บของด้านหลังนะครับ ก็จะมีถาดท้ายนะครับ ใส่ให้ลูกค้าไปด้วยนะครับ ก็คือกันน้ำหกอะไรแบบนี้นะครับ ส่วนรุ่น อี แอล นะครับ เป็นยางอะไหล่นะครับ ให้ดูนะครับ นี่ครับ เป็นยางอะไหล่แบบนี้ครับผม รุ่น V กับรุ่น วี แอล จะเป็นชุดซ่อมยางฉุกเฉินครับผม ส่วนป้ายแดงตัวนี้นะครับ เป็นป้ายแดงแท้นะครับ ใส่แล้วตำรวจไม่จับครับผม ทางโชว์รูมใส่เป็นป้ายแท้ให้นะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นกล้องมองหลังที่เราใส่ให้ไปพร้อมกับจอครับ รอบรถคร่าวๆด้านท้ายครับ สวยมากครับผม ราคา ห้าแปดเก้า พร้อมชุดแต่งให้ครบเลยครับ หน้าตัวใหม่นี้สวยเหมือนกันนะพี่ แต่งนิดแต่งหน่อยสวยเลยครับผม ด้านข้างครับผม เดี๋ยวไปดูภายในกันครับผม โอเคครับ ตรงนี้เราก็จะใส่เป็นตัวจอ เก้า นิ้วนะครับ แล้วก็มีกล้องถอยให้ด้วยนะครับ จอเดิมมันก็จะเป็นแบบวิทยุธรรมดาไม่มีจออะไรนะพี่เนาะ ก็เวลาเราใส่เกียร์ถอยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นกล้องหลังให้ด้วยนะครับ ใส่ลูกค้านะครับ ทางโชว์รูมมีแถมให้เลยนะครับ จอตัวนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็น อ่า แอร์อัตโนมัตินะครับ ปรับเปิดนะครับ ปรับอุณหภูมิ ปรับพัดลม ปรับอะไรพวกนี้ได้นะครับผม อ่า ประมาณนี้ แล้วก็เกียร์ก็จะเป็น ซี วี ที เหมือนเดิมนะครับ อ่า อัตราเร่งค่อนข้างแรงมากนะครับ อเมร่ามีปุ่มสปอร์ตตรงนี้ด้วยนะครับ ไว้เอาไว้เร่งแซงนะครับ แต่ไม่ค่อยได้ใช้หรอก เพราะว่ารถมันแรงอยู่แล้วนะครับผม กุญแจเป็นแบบใหม่นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ โลโก้ใหม่ด้วยครับ สามารถเปิดฝาท้ายจากรีโมทได้ด้วยนะครับผม ส่วนตรงนี้นะครับจะเป็นพวกระบบควบคุมเครื่องเสียงบนพวงมาลัยนะพี่น้องก็ลิงก์กับตัวจอให้เรียบร้อยนะครับ นี่ครับ แล้วก็ไฮไลท์นะครับ ระบบล็อกความเร็วอัตโนมัตินะครับ ตัวนี้ที่ผมแจ้งไปนะครับ อเมร่าเหมาะมาก เพราะว่าอเมร่าแรงบิดค่อนข้างเยอะนะครับ ใช้ระบบล็อกความเร็วค่อนข้างเสถียรนะครับ เพราะว่าระบบล็อกความเร็วอัตโนมัติเนี่ย ถ้ารถแรงบิดน้อยๆนะครับ จะใช้งานลำบากมากครับ เพราะว่าเวลาเราล็อกความเร็วไว้ที่ หนึ่งร้อย สมมตินะครับ แล้วเวลาเราขึ้นเนิน ขึ้นเนินเสร็จแล้วเหลือ แปดสิบ แล้วกว่ามันจะเร่งไปถึง หนึ่งร้อย เนี่ย ต้องใช้แรงบิดสูงมากนะครับในการเร่งนะครับ อเมร่าให้มาก็ถือว่าใช้งานได้ดีและคุ้มค่ามากครับกับ อี แอล ราคา ห้าแปดเก้า ครับผม ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นพวกหน้าจอแสดงผลนะครับ ก็เป็นแบบดิจิตอลตรงกลางครับ ส่วนข้างๆก็จะเป็นวัดรอบแบบปกตินะครับ ภายในนะครับก็แผงข้างประตูตรงนี้ก็จะมีหุ้มหนังมาจากโรงงานนะครับ แล้วก็จะมีตัดลายเคปล่านิดหน่อยนะครับ ส่วนตัวเบาะนะครับ เบาะเป็นเบาะผ้านะครับ แต่ว่าผ้าที่ให้มาลายค่อนข้างสวยนะครับ ถุงลมมีให้หกลูกนะครับ หกลูกตั้งแต่รุ่น E เลยนะครับ รุ่น E ก็มีถุงลมให้หกลูกด้วยนะครับ ภายในก็ประมาณนี้ครับ ด้านหลังนะครับ แต่ว่าผมไม่ได้เอาถุงออกนะพี่เนาะ พอดีลูกค้าจะมารับพรุ่งนี้แล้วไง ก็เลยไม่ได้เอาถุงออกนะครับผม ส่วนตรงนี้ก็จะมีที่ชาร์จนะครับ ด้านหลังให้ด้วยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพวกตัวเครื่องยนต์นะพี่เนาะ ก็เครื่องยนต์เนี่ยรับประกันให้ สาม ปีนะครับ หนึ่งแสนโลนะครับ แต่ว่าเวลาพี่ๆเข้าถ่ายน้ำมันเครื่องก็ถ่ายน้ำมันเครื่องทุกๆ เจ็ดพัน โลหรือ หก เดือนนะครับ อันไหนถึงก่อนก็ไปเข้าได้เลยนะครับผม เป็นเครื่องเทอร์โบนะครับผม โอเคครับ ก็พาพี่ๆนะครับดูรอบรถครบหมดแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าใครสงสัยเกี่ยวกับสเปครถหรือว่าราคารถหรือโปรโมชั่นนะครับ ก็โทรมาสอบถาม หรือคอมเมนต์ไว้ใต้คลิป หรือว่าทักไลน์มาก็ได้นะครับผม เดี๋ยวทำรายละเอียดส่งให้ดูครับ เดี๋ยวสรุปโปรโมชั่นนิดนึงครับ ชุดแต่ง ต่างๆ จอต่างๆนะครับ พวกล้อแม็กรมดำต่างๆ พวกนี้ทางโชว์รูมจะเป็นคนแถมให้หมดเลยนะครับ ก็พี่ๆก็จ่ายแค่เงินดาวน์นะครับผม มีโปรดาวน์เริ่มต้นก็คือ สามหมื่นเก้าพัน นะครับ ปัจจุบันโปรของเดือนแปดนะครับ ของเดือนแปดนะครับ ก็ ดาวน์ สามหมื่นเก้าพัน ผ่อนเดือนละ เจ็ดพันแปดร้อย แบบบอลลูนนะครับผม ก็รวมเบ็ดเสร็จแล้วจะผ่อนอยู่ แปด ปีนะครับ เป็นโปรเริ่มต้นนะครับผม โอเคครับผมวันนี้ก็ไม่มีอะไรครับ ก็ลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ